เราเลื่อนมาเจอคลิปนี้ดูสิฟัง
มิตรคือห่วงใย สังคมคือกำลังใจ อังกฤษไง I love you.
สุดยอดเลยอ่ะทุกคน คือเขาทำได้ยังไงอ่ะ คือคิดมุกเยอะมาก ทุกคนดู แล้วก็มีอะไรจะบอกนะ อย่าไปลืมติดตามเขาด้วยนะ เนี่ยติดตามแล้ว ถ้าเกิดใครติดตามแล้วก็จะอันนี้นะ ก็จะทำมาให้อย่างเร็วเลยนะฮะ แล้วก็บอกด้วยนะว่าอยากให้ทำอะไรอีกนะ บอกด้วยนะ ใครอยากให้เราทำอะไรก็บอกมาเลยนะ แล้วก็คอมเมนต์มาก่อนนะ ที่พีคที่สุดคือเลื่อนมาเจอคลิปนี้
A is for.
ดูนะ โอ้โห เขาเอารูปแมวมาตัดต่อให้เป็น
B is for.
A หรือ B แบบตัวภาษาอังกฤษนะทุกคนดู
C is for.
มาดูกัน โอ้โห แมวอะไรกันเนี่ย
D is for.
อือหือ
E is for.
โอ้โห
F is for.
ถ้าเกิดเลี้ยงแมวแบบนี้คงไม่ไหวอ่ะ เอ้ย อะไรเนี่ย <laughs> นั่น คืออะไรทุกคน
G is for.
งงมาก ภาษาก็ยังงงแล้วนะ
H is for.
ขนาดภาษายังงงอยู่เลยเนี่ย โอเค อ่ะดูนี่ ดูนี่
ใหม่แบรนด์เจลลี่สตริป
แป๊บนึงนะทุกคนโฆษณามา
ด้วย 3 คุณค่าธรรมชาติจากญี่ปุ่น
แป๊บนึงนะ
จากเพจคุณแม่มือใหม่ การที่ผู้หญิงเอาลิ้นออกมาตามท้องถนนเพื่อเลียไอศครีมนั้น มันเป็นการทำผิดเกี่ยวกับความเรียบร้อย ความเป็นกุลสตรี และธรรมชาติที่บริสุทธิ์ฮะ
แคแวร์โซเชียลสมุทรบางโล้ง
โอ้โห พี่ปื้มงงเลยอะ โอเค ใครอยากทำคลิปอะไร ไม่ใช่สิ ใครอยากให้เราทำคลิปอะไรก็บอกมาเลยนะ บาย